จุดไหนจุดไหนเออเออเออกุดไหนจุดไหนนีเนี่ยโลกนี้มีเหล่าวายร้ายหลายคนแต่ผมจะโตเป็นวายร้ายซูเปอร์แซ่บคิดจริงหรือว่าเด็กตัวก็เทียเดียวจะเป็นวายร้ายได้ เกินวัยนะฮะพ <New S 1> อเลยพอพอ,ทอฉันไม่ได้ตัวปเปียกนะออเลิกเร <ทอ S 1> ียกฉันอย่างนั้นได้แล้วไปลุยกันเลยมาสเตอร์พีคมิถุนายนนี้พวกเมเนียนจะมาช่วยผม ใหญ่ชอบระแกลเด็กหรือไงฮะฉันเป็นสิกเ็ดกังฟูเฮ้ทิชชานูกังฟูปร๊ชมูชีสมูชีฉันจะสอนให้ตาเถอะละเควินเควินเควินอืม Còn đắc ta xẻ tìm với 2 30ิมิถุนายนนี้